ทุกคนสวัสดีครับ มาเก็บบรรยากาศน้ำท่วมกันที่หาดใหญ่กันต่อทุกคนนี่ฮะหาดใหญ่ในตรงมุมที่อยู่หลังเซเว่นหาดใหญ่ในทุกคน ที่มีรอยกระจกแตกอ่ะแล้วก็มีข่าวว่าตามนู่นตามนี่ก็มีคนเข้าไป ขโมยของอะไรประมาณนี้คือพอสักทีเถอะมึง นะ ประเภทพฤติกรรมที่แบบว่าเอามาโจมตีกันหรือเป็นข่าวโซเชียลเสพกันเพราะบางทีมันไม่ได้มีหลักฐานตอนเขาทุบเข้าไปอ่ะมึงก็ไปเห็นตอนที่แบบว่า เซเว่นโดนขนของหายไปไหนหมดแล้ว พนักงานอาจจะเก็บขนของไปก็ได้ หรืออาจจะมีคนเข้าไปเอาอันนี้เราก็ ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทุกคนนี่ สวยนะตรงนี้เนาะ เห็นไหม นี่วันที่3 ธันวาแล้วนะทุกคน วันพุธนะ ปกติซ้ายมือเนี่ยถ้าเกิดเดินไปก็จะเป็นตลาด ทุกวันพุธตอนเย็น ข้างหน้าเซเว่นเนี่ยฮะนี่เซเว่นที่ขาวๆเนี่ย ก็จะเป็นถนนคนเดินทุกเย็น ทุกเย็นนะแต่นู้ทุกพุธ แต่วันนี้คงไม่มีตลาดนัดแน่นอนเพราะยับเยิน นะฮะน้ำท่วม อันนี้ก็จะมีของขาย อันนี้ต้นกะเพรา2ต้นต้นใหญ่มากดกมากใบสวย ตายหาไปแล้วฮะทุกคน เพราะพิษน้ำท่วม นะครับทุกคนนี่เซเว่นเซเว่น เดี๋ยวพาไปดูรอยกระจกอีกรอบนึงนะทุกคน ลงคลิปดีๆ คนก็ดูน้อยเพราะลงคลิปไร้สาระ คนก็อาจจะชอบไง เพราะมันดราม่าใช่ไหมดราม่าแต่ก็มีข้อคิดไง ไม่ใช่ว่าจะไม่มีสาระเลยนี่ฮะ เห็นไหม ยังเก็บกันไม่เสร็จเลยนี่วันที่ เท่าไหร่ ย่างเข้าวันที่5ของการแห้งของน้ำท่วมตรงนี้ที่แบบท่วมมิดเลยทุกคน นี่ปาท่องโก๋ทุกคนจ้ะ นี่ซาก นี่คือถนนคนเดินทุกเย็นแล้วก็ วันอาทิตย์ก็จะเป็นตลาดนัดทุกวันอาทิตย์ นี่ค่ะเซเว่น เนี่ยคิดว่าใครทุบเข้าไปทุกคน เนี่ยมีหลายที่หลายสาขาโดน <coughs> ตอนนี้เซเว่นจัดโปรโมชั่นก็ หาเซเว่นจะไปอุดหนุนก็ไม่ได้ทุกคน ที่เทศบาลเขาก็มาทำหน้าที่เนาะ ขยันกันเข้าไปตอนนี้ วันที่5ของการที่แห้งแล้วนะทุกคนแห้งมาตั้งแต่วันศุกร์ วันนี้วันพุธ นี่ฮะ ให้เห็นบรรยากาศนะทุกคนเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ นิ่งนอนใจเขาก็ มาเคลียร์ เพราะมีหลายพื้นที่มาก นี่เป็นชุมชนหลังไปรษณีย์นั่นเองทุกคน ย้ำอยู่บ่อยๆอยากให้ทุกคนรู้จักหาดใหญ่มากกว่านี้ บางคนจะรู้จักแต่ตลาดกิมหยงใช่ไหม รู้จักแต่สาย1สาย2สาย3ตรงนั้นก็จะเป็นสถานีรถไฟไง ก็จะข้ามสะพานลอยที่ลอด มีรถไฟลอดอะทุกคน นะฮะนี่ทุกคน ก็ดีขึ้นนะ ให้เวลาเขาเดี๋ยวก็ เมืองหาดใหญ่ก็จะกลับมาปังเหมือนเดิมแน่นอน นะครับ นี่ธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองหลังธนาคารนะทุกคน ที่บอกว่าเป็นชุมชนใหญ่มาก ก็จะมีตลาดนัด3ตลาดนัดนะฝั่งนี้ ทุกวันก็จะมี ตอนเย็นฮะ ที่เราเดินมาเมื่อกี้เนาะแล้วก็ตลาดนัดทุกวันพุธ และที่ใหญ่ที่สุดนะฮะของประเทศตลาดนัดวันอาทิตย์ซึ่งเป็นอันซีนทุกคน หาดใหญ่ในตรงเนี้ยถ้าซ้ายมือเราออกไปเนี่ยเห็นไหมรถสีส้มๆเนี่ย ก็จะเป็นถนนเพชรเกษมเลี้ยวซ้ายไป10กิโล สนามบินอะไรจ๊ะหาดใหญ่เลี้ยวขวาไป300เมตรก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอ หาดใหญ่ นี่เขาก็ไป เอา ถุงยังชีพบ้างของแจกของฝาก จากคนที่มีน้ำใจจากทั่วทุกทิศเลยตอนนี้ต้อง ตุนไว้ก่อนเพราะร้านค้าปิดเยอะมากทุกคน นี่แหล่งรวมอาหารมุสลิมฝั่งนู้นจะเป็นวัดหาดใหญ่ใน ที่มีพระนอนที่สวยที่สุดแต่คนก็ไม่รู้จัก อันซีนจริงๆทุกคน ฝั่งนู้นทุกเช้าก็จะเป็นตลาดนัด เช้าทุกเช้าเลยนะ ซอยเข้าไปทางวัดหาดใหญ่ในอ่ะทุกคน นะที่นี่ชุมชนเขาจะใหญ่มากมีทั้งโรงเรียนวัด มุสลิม นะครับ อนามัยโรงพยาบาลยังไม่มีเนาะ โลตัสมาแล้วธนาคารมาเนี่ยออมสินและนี่ไทยพาณิชย์ทุกคน โอเคเนาะ สองแถวฝั่งนู้นขึ้นไปมอได้ขึ้นรถฝั่งนู้น ถ้าขึ้นฝั่งนี้ก็ไปสนามบินจ้ะ นะครับสนามบินหาดใหญ่ แต่ถ้าเดินตรงไปเรื่อยๆตรงนี้ก็จะถึงที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่ซ้ายมือธนาคารออมสินข้างหลังนั้นก็จะเป็น วัดหาดใหญ่ในนี่ธนาคารไทยพาณิชย์ นี่ก็อิสลามชาวมุสลิมอยู่ร่วมกับคนไทยจีนพุทธ อย่างรักสามัคคีกันนะทุกคน กว่าจะมามี ธนาคารด้านนี้ยาวนานมาก จะสงบมากที่นี่ โลตัสอยู่ตรงนี้คลองรอหนึ่งอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคน นะทางไป สนามบินนี่แหละแต่อยู่ใกล้ๆนี่เองนะฮะ โลตัสคลองรอหนึ่ง นี่ นี่ ชาเย็นทุกคน ไก่ทอดหาดใหญ่แท้เจ้านี้นะทุกคนจำง่ายๆของแท้ต้องมีหอมแดงทอดกรอบสดๆ ตรงหน้างานเลยทุกคน นะครับ หน้างานเลย เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นเนาะ จะลองนั่งรถสองแถวไป ไหนไปหอนาฬิกาตลาดกิมหยงอยู่ใกล้ๆกัน นะครับ นี่เริ่มสะอาดแล้วค่ะทุกคน